เงินเดือนยังไม่เข้า แต่เจ้าหนี้โทรมาแล้วสิบกว่าสาย หลายคนกำลังเผชิญกับการจ่ายหนี้ไม่ไหว ซึ่งเป็นปัญหาที่สร้างความเครียดและกดดันให้กับคุณอยู่ณขณะนี้ แต่อย่าเพิ่งท้อ ความจริงที่น้อยคนรู้คือหนี้ทุกก้อนมีทางออก แม้ตอนนี้คุณจะรู้สึกจนตรอกหาทางออกไม่เจอ แต่วันนี้เราจะมาเผยวิธีจัดการปัญหาหนี้ที่ทำได้จริง โดยไม่ต้องหนีหนี้ และไม่ต้องเสียเครดิตมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ซะก่อน เมื่อเราพบว่าตัวเองมีภาระหนี้สินมากเกินไป จนไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ตามกำหนด สิ่งแรกที่ต้องทำคือการประเมินสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา รวบรวมข้อมูลหนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงิน อัตราดอกเบี้ย วันครบกำหนดชำระ และตรวจสอบรายรับรายจ่ายปัจจุบันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วิเคราะห์สาเหตุว่า เหตุใดทำไมถึงจ่ายไม่ไหว เป็นเพราะรายได้ลดลง รายจ่ายเพิ่มขึ้น หรือมีเหตุฉุกเฉินอย่างอื่น มาดูในส่วนของขั้นตอนฉุกเฉินเมื่อคิดว่าตัวเองจ่ายหนี้ไม่ไหวแล้ว หนึ่ง อย่าหนีปัญหาให้รีบติดต่อเจ้าหนี้ทันที ก่อนที่เจ้าหนี้จะติดตามทวงถาม ให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนเลย เพื่อแจ้งสถานการณ์และเจรจาขอผ่อนผัน เช่น ขอเลื่อนกำหนดชำระ ขอลดจำนวนเงินที่ต้องผ่อนในแต่ละงวด หรือขอพักชำระหนี้ชั่วคราว หรือขอปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ เป็นต้น เพราะสถาบันการเงินส่วนใหญ่จะมีนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้อยู่แล้ว แต่คุณต้องแสดงความจริงใจและความตั้งใจในการชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เห็นด้วยนะคะ สอง จัดลำดับความสำคัญของหนี้ หากคุณมีหนี้หลายก้อน ควรจัดลำดับการชำระ ดังนี้คือหนี้ที่มีผลต่อปัจจัยสี่ เช่น หนี้บ้านที่อาจทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือหนี้ที่มีผลต่อคะแนนเครดิตบูโร และหนี้ที่มีภาระค้ำประกันโดยบุคคลอื่น และ สาม ทำแผนการเงินฉุกเฉิน โดยการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงทันที และหารายได้เสริม เช่นงานพาร์ทไทม์ หรือขายของออนไลน์เป็นต้น ลองพิจารณาขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง ถ้าคุณมีเงินเก็บก็ถึงเวลาที่คุณต้องนำเงินส่วนนี้ออกมาใช้ชำระหนี้แล้วนะคะ ทางเลือกในการจัดการหนี้อย่างเป็นระบบ วิธีที่หนึ่ง การปรับโครงสร้างหนี้เป็นวิธีการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการชำระหนี้ เพื่อให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระของลูกหนี้ เช่นขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ ทำให้ค่างวดลดลง การลดอัตราดอกเบี้ยและลดเงินต้น หรือการแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นระยะยาว สอง การรวมหนี้คือการนำหนี้หลายก้อนมารวมเป็นก้อนเดียว โดยการกู้ยืมเงินก้อนใหม่ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า หลายธนาคารจะมีโครงการสินเชื่อเพื่อรวมหนี้ หรือการรีไฟแนนซ์หนี้เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกหนี้ได้มีโอกาสชำระหนี้ได้ง่ายขึ้นข้อดี คือดอกเบี้ยลดลง การจัดการหนี้ง่ายขึ้น และที่สำคัญทำให้ความเครียดเรื่องหนี้ของคุณลดลงอีกด้วย สาม การเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการบุคคล สำหรับผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว สามารถยื่นต่อศาลล้มละลาย เพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการบุคคล เพื่อขอพักการชำระหนี้ชั่วคราว และจัดทำแผนฟื้นฟูทางการเงิน โดยมีเงื่อนไขดังนี้คือ มีหนี้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท แต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท และมีรายได้แน่นอนและมีแนวโน้มที่จะฟื้นฟูทางการเงินได้ หรือมีเจ้าหนี้มากกว่า หนึ่ง รายเป็นต้น ลองติดต่อสอบถามไปยังทางธนาคารดูนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาป้องกันการที่จะเกิดปัญหาการมีหนี้สินแบบจ่ายไม่ไหวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยวิธีที่จะแนะนำคือ หนึ่ง ให้เริ่มวางแผนการเงินอย่างรัดกุม จัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ สำรองเงินฉุกเฉินอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของรายจ่าย และให้กำหนดสัดส่วนภาระหนี้ไม่ควรเกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด และ สอง เสริมความรู้ทางการเงิน โดยลองศึกษาการลงทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม หรือเรียนรู้การบริหารหนี้อย่างชาญฉลาด และทำความเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่างๆ อย่างละเอียด การเผชิญกับปัญหาจ่ายหนี้ไม่ไหว อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มีหลายทางเลือกในการแก้ไข สิ่งสำคัญคืออย่าหนีปัญหา ให้เผชิญหน้าและหาทางออกอย่างเป็นระบบ การติดต่อเจ้าหนี้เพื่อเจรจาลดหนี้ การลดรายจ่าย การหารายได้เพิ่ม การปรับโครงสร้างหนี้ หรือการรวมหนี้ที่กล่าวมาข้างต้น ล้วนเป็นทางออกที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ อย่าลืมว่าปัญหาการเงินทุกปัญหามีทางออก และเป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีในอนาคตนะคะ หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินอยู่ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ และติดตามช่องของเราสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการบริหารการเงินอื่นๆ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณมีวิธีจัดการกับหนี้สินอย่างไรบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ